ครับ สวัสดีครับ คุณต้าบาร์เบอร์ที่ส่งปัตเตอร์เลียนมาให้ช่างอ้อน ช่างอ้อนจะทดลองตัดดูยี่ห้อเคไม ต้าบาร์เบอร์ผมขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ที่มีความกรุณาดูนะครับ นี่ แล้วก็มาดูวิธีตัดของผมนะครับ
ครับ
ผมจะตัดให้ดูว่า วิธีตัดของช่างอ้อนก็คืออย่างนี้ครับ ตัดทูบล็อกเดี๋ยวอันนี้ก็ทำถาใช่
เดี๋ยว
ครับ อันนี้เขา ส่งมาให้ผมนะครับ นี่ร้านต้าบาร์เบอร์นี่ปัตเตอร์เลียนตัวนี้เลยครับ แล้วเขาก็ตัดอย่างนี้แหละครับ วิธีตัดของช่างอ้อนก็แบ่งผมแบบง่าย ๆนะครับ ไถให้ดูเพื่อที่จะกันเหลี่ยมโค้ง ด้านหลังเป็นรากไทรชื่อทรงนี้เขาเรียกว่าเหน็บในเปิดข้างมันเร็ด นะครับ ด้านข้างสองสองข้างเลยนะครับนี่ ครับนี่ไถเช่นเดียวกัน ย้ายฝั่งนี้มา ปึ๊บ นายแบบคนนี้จะมาทำเส้น ดูนะครับ วิธีทำเส้นของใช้ปัตเตอร์เลียนยี่ห้อของต้าบาร์เบอร์ทำ นี่ครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นเส้นสองเส้นแล้วก็โค้งสวยๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอามีดโกน ชื่ออะไรนะครับนายแบบ
นอบครับ
นอบ เคยมีแฟนมาก่อนยังครับ
ยังครับ
อู้หน้าตาทำไมหล่อเหมือนแขกจังเลยครับ เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
ครึ่งพม่าไทยครับ
ลูก ครึ่งพม่าไทยง่อนบวกไทยเชิงด้วยเนาะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยังครับ
อู้หน้าตาทำไมหล่อเหมือนแขกจังเลยครับ เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
ครึ่งพม่าไทยครับ
ลูก ครึ่งพม่า